โรงจอดรถหลังนี้มีทั้งหมด 3 step นะครับ ซึ่ง step ที่ 1 ก็คือในส่วนของโรงรถนะครับ อันนี้คือหลังคาอีก step หนึ่งนะครับ ที่ทำการ drop ลงไปนะครับจะคล้ายๆกับทรงตัว L นะครับ แต่ไม่จบเพียงเท่านั้น ตรงนี้งอกออกมานะครับ ก็คือมีการยื่น step ออกมานะครับ ทั้งหมดจะเป็น 3 step นะครับ step โรงรถจะยาวที่สุด รองลงมาจะเป็นห้องกระจกตรงนี้ นะครับ และน้อยที่สุดก็คือตรงกลางนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านบารนีเรสซิเดนต์คลอง 3 หลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
บารนีเรสซิเดนต์นะครับ รังสิตคลอง 3 นะ อยู่ฝั่งคลองหลวงนะครับ โครงการนี้นะครับเคยมาถ่ายรีวิวไปแล้ว ตอนนั้น ช่างกำลังต่อเติมนะครับ ก็คือกำลังทำงานนั่นแหละ หลังคาอันนี้ตอนนั้นรู้สึกว่ากำลังจะมุงแผ่นนะครับ แล้วก็หลังบ้านตอนนั้นยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างเลยนะครับ วันนี้งานเสร็จแล้วส่งงานไปแล้วประมาณ 3 สัปดาห์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ 3 สัปดาห์นะครับ แล้วก็วันนี้จะมารีวิวทั้งหมด 2 คลิปนะครับ คลิปแรกก็จะเป็นหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้าน และคลิปที่ 2 จะเป็นห้องครัวหลังบ้านบวกโซนอเนกประสงค์ซ้ายขวาก็คือด้านข้างซ้ายขวาเลยนะครับ เป็นยังไงอย่าลืมติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแรกก็คือโรงจอดรถหน้าบ้านนะครับโรงจอดรถหลังนี้มีทั้งหมด 3 step นะครับ ซึ่ง step ที่ 1 ก็คือในส่วนของโรงรถนะครับ ในส่วนของโรงรถเนี่ยจะลึกประมาณ 6 เมตร และกว้างประมาณ 6 เมตร โดยประมาณกว้างน่าจะประมาณ 5 เมตรกว่าๆนะครับ ลึกประมาณ 6 เมตร โดยประมาณนะครับ ทีนี้ในส่วนของตรงนี้ก็คือ1 pattern นะครับ ส่วน pattern ที่ 2 จะเป็นส่วนของการ drop step นะครับ ซึ่งต้นไม้น่ะบังอยู่ จริงๆนะถ้าต้นไม้ไม่มีนี่จะสวยมากๆเลย ผมจะพามาดูใกล้ๆ อาจจะต้องมองจากมุมด้านข้างตรงนี้นะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับ อันนี้คือหลังคาอีก step หนึ่งนะครับ ที่ทำการ drop ลงไปนะครับ จะคล้ายๆกับทรงตัว L นะครับคล้ายๆกับทรงตัว L แต่ไม่จบเพียงเท่านั้น ตรงนี้ งอกออกมานะครับ ก็คือมีการยื่น step ออกมานะครับ ทั้งหมดจะเป็น 3 step นะครับ step โรงรถจะยาวที่สุด รองลงมาจะเป็นห้องกระจกตรงนี้ นะครับ และน้อยที่สุดก็คือตรงกลางนะครับ จะคล้ายๆกับตัว ตัว U ตัว J ดีกว่าตัว J ตรงนี้หางยาว ตรงนี้หางสั้น ตรงนี้ก็เป็นส่วนโค้ง คล้ายๆกับตัว J แบบนี้นะครับ ซึ่งตรงกลางเนี่ยจะยุบลงไปหน่อยนึงนะครับ ถามว่าหลังคาแบบนี้ อันนี้คือการดีไซน์นะครับสำหรับหน้าบ้านที่มีความกว้างนะ ซึ่งบ้านสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ต้องบอกให้เลยนะครับว่าเขาขายพื้นที่เนี่ยพอๆกับสมัยเก่าแหละ แต่เขาจัดสรรที่ดินใหม่ ก็คือเน้นหน้าบ้านกว้าง เน้นท้ายนะครับ ก็คือความลึกของบ้านเนี่ยสั้นลงนะ เพื่อที่จะนะครับให้หน้าบ้านมันกว้าง เพื่อที่จะให้บ้านเนี่ยดูใหญ่ดูเต็มนะครับ แต่ท้ายจะสั้นนะครับ ในส่วนนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบ ในมุมมองผมนะ ผมชอบบ้านสมัยใหม่นะครับ เพราะว่าจะได้แบบโชว์ห้องเต็มๆ แล้วก็ห้องนอนพวกนี้นะครับ จะได้มีห้องนอนใหญ่ถึง 2 ห้องก็คืออยู่ด้านหน้าของตัวบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ลองเลือกกันดูนะครับ มีหลายโครงการเลยที่เป็นหน้าบ้านกว้างแบบนี้นะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ ในส่วนของงานที่เราได้รับนะครับ ก็คืองาน Metal Sheet PU นะครับ ก็คือเป็นฉนวนหนา เป็นฉนวนโฟมนะครับ ฉนวนแบบนี้นะครับ จะแทบไม่หลุดร่อนเลย นานๆทีนะฮะที่ผมเคยเจอนะประมาณ 6-7 ปีก็ยังไม่หลุดนะครับ แต่ถ้าเป็นฉนวนลอนนะครับ เป็น PE แบบเก่าเนี่ย ฉนวนแบบนี้จะหลุดร่อนง่ายมาก แค่ 2 ปี 3 ปีก็หลุดแล้วนะครับ แต่ PU ตั้งแต่ผมทำมานะ คือผมใช้ PU มาประมาณสัก 3-4 ปีนะครับ ยังไม่หลุดเลยนะครับ แต่คนที่เคยทำมาก่อนผมนะครับ รุ่นแรกๆที่ PU มันแพงๆอ่ะนะครับ ก็ยังไม่หลุดนะครับ ดังนั้น PU ผมแนะนำนะครับ ทนจริงๆนะครับ แล้วก็โอกาสฉนวนหลุดร่อนนี่แทบไม่มีเลยนะ ทีนี้ต่อมานะครับ ในส่วนของหลังคานะ เราใช้เหล็กวัสดุเหมือนเดิมเลย ก็คือเหล็ก6คูณ2ด้านบน4คูณ2ด้านล่างนะครับ จะตีกรอบรอบด้านไปเลย นะครับ เพื่อที่จะซ่อนตัวแผ่นเมทัลชีทนะครับ เหล็กมันจะบังอยู่สมมติว่านี่คือเหล็ก นี่คือแผ่นเมทัลชีทเหล็กจะบังอยู่ คนผ่านไปผ่านมานะครับ ภายนอกเนี่ยครับ รถผ่านอะไรผ่าน คุณไม่รู้เลยว่ามุงด้วยแผ่นอะไร ไม่เชื่อลองถอยหลังไปไกลๆนะครับ แล้วตากล้องลองยกกล้องขึ้นสูงๆดูซิมองเห็นหรือเปล่า นี่ตากล้องสูงประมาณ180นะ แล้วก็ยกแขนขึ้นอีกประมาณ2เมตรนะ ก็ยังมองไม่เห็นเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะท่านผู้ชมถ้าเห็นนี่บอกผมผ่านคลิปได้นะครับ แต่ถ้าไม่เห็นก็คอมเมนต์มา คือคุณจะมุงแผ่นอะไรเนี่ย เพื่อนบ้านไม่มีทางรู้ เว้นแต่คุณไปอยู่ชั้น2แล้วมองลงมา อันนี้คุณเห็นท้องแผ่นนะครับ ทีนี้พอข้างล่างเนี่ยเป็นฉนวน PU ใช่ไหมนะครับ อันนี้ก็จะเดาได้แล้วว่าเป็นเมทัลชีทนะครับ แต่ถ้าคุณใส่ฝ้าด้านล่างไป อันนี้ก็จะไม่รู้แล้วว่าเป็นแผ่นอะไร ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือถ้าเป็นสมัยใหม่นะครับที่เป็นสไตล์โมเดิร์นเนี่ยก็จะซ่อนแผ่น ก็คือไม่โชว์แผ่น เน้นโชว์โครงเหล็ก เน้นโชว์โครงสร้างจะสวยงามกว่าสมัยเก่าที่เอาแผ่นไปแปะกับเหล็กนะครับ อธิบายให้ฟังประมาณนี้แล้วกัน ทีนี้เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ อีกทีหนึ่งพอเราเดินมาดูใกล้ๆเนี่ยนะครับ ด้วย ระยะนะครับของหน้าเหล็กที่มีความหนาด้านบน 6 นิ้วข้างล่าง 4 นิ้ว จะรวมกันก็คือ 10 นิ้วเลย ในส่วนของตรงนี้หน้าเหล็กจะใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็จะสามารถซ่อนรางน้ำได้ด้วยนะครับ ซึ่งรางน้ำที่เราใช้เนี่ยเป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับ จะซ่อนอยู่นี้รางน้ำเราจะทาเป็นสีดำด้านเลยตลอดแนวเลยนะครับ รางน้ำจะอยู่ตรงชายคาพอดีนะครับ แล้วก็ทำการทาสีให้กลืนกับเหล็ก แล้วก็ทำท่อระบายน้ำแนบกับเสาแผงตรงนี้ลงมานะครับ ซึ่งท่อระบายใช้ขนาด 3 นิ้วนะ ท่อใหญ่มากๆลองมาดูตรงนี้นี่เอามือสอดเข้าไปได้เลย เห็นไหม นี่มีใบไม้ด้วยใบไม้ตกลงมา เป็นไงไม่ขังไม่อุดตันเห็นไหมอันนี้ผมไม่ได้ใส่นะอันนี้คือใบไม้ที่หล่นใส่รางน้ำแล้วก็ร่วงลงมาแล้วก็ออกทางท่อระบายนะครับดังนั้น คุณไม่ต้องกลัวเลยว่า ใบไม้จะอุดตันเพราะท่อมันขนาดใหญ่นะครับขนาดท่อส้วมเนี่ย ยังขนาดนี้เลยก็คือพอๆกันนะและต้องบอกว่าใหญ่จริงนะแต่ถามว่ามันน่าเกลียดไหมไม่น่าเกลียดนะครับเพราะว่าหน้าเหล็กตรงนี้เราใช้หน้าเหล็กใหญ่เช่นเดียวกันจะใช้หน้าเหล็ก4x4นะ4x4ก็คือ4นิ้วจะใหญ่กว่า3นิ้วพอเอามาประจบกันเสร็จมันก็จะขนาดพอดีกันนี่ดูฝ่ามือผมกับเหล็กเห็นนะ ครับจะใช้4x4 2ต้นข้างนอก และจะใช้นิ้วคูณนิ้ว5ต้นข้างใน4x4 2นอกนิ้วคูณนิ้ว5ในมีคานข้างล่าง และมีคานด้านบน ตรงนี้เป็นสไตล์แบบนี้นะครับในส่วนตรงนี้ก็เป็นเสาแผงเช่นเดียวกันนะครับ detail ด้านบนนะครับผมไปต่อนะ ด้านบนตรงนี้นะครับเราใช้แปรคู่นิ้วคูณนิ้วเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใช้เหล็ก3คูณนิ้วครึ่งวิ่งตรงๆเหมือนเดิมในส่วนของตรงนี้นะครับ จากที่ผมรีวิวไปต่อหลายคลิปนะครับก็มีช่างหลายๆท่านนะครับเอาไปทำตามตรงนี้เราไม่ว่าเลยนะคุณไปทำได้เลยเพราะว่าผมมองว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นในส่วนของงานที่มันได้เขาเรียกว่าอะไรล่ะได้มาตรฐานแล้วกันนะครับคุณสามารถทำได้นะครับก็คือดูทรงดูรูปแบบดูคลิปของเรานะครับเพื่อเป็นตัวอย่างได้เลยไม่เป็นไรนะครับทีนี้ต่อมานะครับในส่วนของการใส่ไฟกล่องนะครับเราจะใช้ไฟกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยสไตล์ loft เลยนะแล้วก็ใส่เป็นหลอด bulb เป็นหลอด LED ประหยัดไฟนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับเราเดินด้วยท่อกลมนะเห็นไหมท่อเราจะใช้ท่อ12มิลนะครับท่อกลมตีก้ามปูนะครับเดินท่อกลมตรงนี้เราจะแทบไม่ทาสีดำเลยนะครับ จะเอาเป็นสีขาวตัดกับเหล็กสีดำด้านก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับดูไม่เลอะเทอะด้วยนะครับตรงนี้เราแยกสวิตช์ไฟปิดเปิดให้นะครับอยู่ทางด้านนี้นะครับสวิตช์ไฟปิดเปิดเนี่ยเรามี3สวิตช์ด้วยกันนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการ control แล้วกันแต่เราให้ลูกค้าอย่างต่ำก็คือไฟ2ดวงต่อ1สวิตช์นะครับก็คืออย่างต่ำนะดังนั้นไฟ1ดวง1สวิตช์เราไม่ทำให้นะครับยกเว้นแต่2ดวงขึ้นไปจะเอา3ดวงก็ได้4ดวงก็ได้ต่อ1สวิตช์นะครับตรงนี้มีทั้งหมด3สวิตช์แสดงว่ามีหลายดวงละสิ ตรงนี้เท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8อ๋อมี8ดวงนะครับตรงนี้ก็ เลือกได้ว่าจะเปิดเป็นแบบไหนอะไรก็ดีไซน์ได้แต่ถ้าไม่ได้ดีไซน์มาเดี๋ยวช่างเราจะดีไซน์ให้เอาแบบว่าใช้แล้วมันเหมาะสมนะครับวันที่คุณอยากได้ไฟสลัวสลัวอยากประหยัดไฟก็เปิด1สวิตช์นะครับก็อาจจะขึ้นมาสัก2ดวงนะครับทีนี้มีบางท่านถามมาว่าแล้วไฟเนี่ยควรติดทั้งหมดกี่กล่องกี่ชุดดีผมให้คำนิยามแบบนี้นะครับก็คือระยะห่างระหว่างหลอดไฟเนี่ยก็คือไม่เกิน2เมตรละกันนะครับเนื่องจากหลอดไฟอันนี้เป็นดาวไลท์ก็คือส่องลงตรงๆมันไม่ได้กระจายออกเหมือนไฟซาลาเปา ไฟซาลาเปาเป็นแบบนี้นี่เลยอันนี้คือเปิดเสร็จแล้วมันก็จะกระจายออก นะครับเขาเรียกว่ารูปแบบแบบซาลาเปาเห็นภาพไหมตรงนี้เป็นไฟดาวไลท์คือ มันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแล้วก็ส่องลงล่างนะครับมันก็จะกระจายลงตรงพื้นดังนั้นมันไม่ได้กระจายออกกว้างๆเหมือนซาลาเปานะระยะห่างผมจึงแนะนำว่าสักไม่เกิน2เมตรกำลังดีถ้าเกิน2เมตรไปแล้วเนี่ยนะครับ องศาของแสงเนี่ยมันจะไม่ครอบคลุมนะก็ตรงนี้ก็จบที่6ดวงนะครับแล้วตรงนี้ก็2ดวงตรงนี้2ดวงหรือ1ดวงเอ้า1ดวง1ดวงก็พอนะครับ1ดวงก็ได้อ่ะตรงนี้ก็จบที่1ดวงนะครับก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะโอเคสรุปมี7ดวงนะเดี๋ยวเราลองดูดีกว่าว่าเขา control ยังไงกันลองเปิดดูนะเปิดอ๋อเปิดติด3ฝั่งนี้แถวหนึ่ง3 3เห็นไหม แล้วอีกแถวหนึ่ง3แล้วตรงนี้ก็น่าจะ1แหละถ้าเดาไม่ผิด1ถูกต้องด้วยเห็นไหมโอเคครับทีนี้ในส่วนต่อมาในส่วนของตรงนี้เราก็ทำหลังคาด้วยนะครับซึ่งโครงสร้างหลังคาตรงนี้นะครับเราเป็นเหล็กกล่องเหมือนเดิมนะครับสไตล์ loft ทาสีดำด้านแบบดิบๆเลยนะแล้วก็มุงด้วยเมทัลชีท PU นะครับซ่อนรางน้ำไว้เป็นรางน้ำทาสีดำด้านเหมือนกันนะครับมีท่อระบายน้ำอยู่ตรงนู้นซึ่งหลังคาตรงนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ย กระจกตรงนี้ไม่มีนะฮะอันนี้คือท่านเจ้าของบ้านเพิ่มทีหลังนะครับทีนี้ด้านใต้เนี้ยนะครับสามารถทำฝ้าได้นะตรงนี้นะครับเห็นไหมเขาเอาซีไลน์นะครับยึดกับโครงหลังคานะครับยึดกับโครงเหล็กนะครับแล้วก็หย่อนลงมาตรงนี้สามารถทำเป็นฝ้าฉาบเรียบได้ก็คือทำเป็นห้องอเนกประสงค์อีกห้องหนึ่งได้เลยนะครับและประตูกระจกแบบนี้ บอกก่อนนะครับสไตล์แบบโมเดิร์นอย่างนี้นะครับเราก็รับทำนะครับมาดูใกล้ๆนิดหนึ่งนี่ตรงนี้นะฮะอุ้ยขอโทษครับตรงนี้นะครับ แท่งอันนี้นะครับเป็นแท่งมีเนียมนะครับแล้วก็ทำการยึดติดด้วยซิลิโคนนะครับหรือกาวตะปูก็ได้นะครับตรงนี้มันเป็นเส้นๆนะสามารถเอามาเติมได้นะครับปกติแล้วผมจะทำบานเปล่าๆไม่มีลายอย่างนี้ใช่ไหมแต่ตรงนี้สามารถเอามาเติมได้นะครับโอเคเดี๋ยวเปิดด้านในนิดนึงนะครับด้านในนะครับลองส่องไปตรงนู้นนะครับตรงนู้นก็คือทำจากชายตัวบ้านออกมาเลยนะครับตรงนี้เป็นโครงสร้างเดิมของเขาอยู่แล้วซึ่งตรงนี้นะครับเราไม่ต้องลงเสาเข็มเลยคือทางโครงการเขาทำให้อยู่แล้วนะครับก็ต่อจากโครงสร้างเดิมได้เช่นเดียวกันอันนี้คือระยะที่อยู่ภายในตัวบ้านนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับงานหน้าบ้านนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวจะพาไปดูหลังบ้านสักหนึ่งรอบนะครับซึ่งหลังบ้านเนี่ยต่อเติมดีมากนะครับมีห้องนอนผู้สูงอายุนะเดินออกมาแล้วเป็นโซนโปร่งๆนะครับแล้วก็ติดด้วย ไม้เทียมนะครับติดกับไม้ระแนงนะเป็นยังไงตามผมมาตามมาครับ ตรงนี้นะครับในส่วนของด้านข้างตัวบ้านนะครับ เดินมาเรื่อยๆเลย ตรงนี้ก็เป็นหลังคานะครับเมทัลชีทฉนวน PE เป็นฉนวนลอนนะครับ ติดไฟกล่องแบบรอบๆดิบๆ ตรงนี้ก็สามารถ ตั้งนะครับราวตากผ้าได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ตากผ้าแบบไม่ต้องกลัวว่าฝนจะเปียกเลยนะครับ มีไม้ระแนงช่วยบังฝนได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าตกหนักๆจริงก็ย้ายผ้ามาฝั่ง ย้ายราวตากผ้าขออนุญาตนะครับ มาฝั่งนี้ได้นะครับ ดังนั้นโอกาสที่องศาที่ฝนจะตกลงมาสาดตรงนี้ยากมากนะครับ เพราะว่าด้วยตัวบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยที่ระยะห่างกันอยู่ที่ประมาณ 2 เมตร แล้วองศาฝนมันจะเฉียงลงมา ตัวบ้านสูงประมาณ 6 เมตร ห่าง 2 เมตร องศาที่ฝนจะเฉียงลงมากระเด็นกระดอนมาถึงผนังตรงนี้ ผมบอกตรงว่าแทบไม่มีเลยนะอ้าวเดี๋ยวจะเสียเวลา เดี๋ยวพาเดินแบบรวดเร็ว ตามมาเลยครับ วิ่งมาเลย ให้พาดูแบบรอบๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะตามไปดูคลิป 2 ตามมาตามมาตามมา โอเค อันนี้ห้องครัวนะ อันนี้เป็นราคาแพ็กเกจเลยนะครับ ยาว3เมตร60นะครับ ไฮไลท์อยู่ด้านหลังของผม มานี่เลย นี่ด้านหลังของผมตรงนี้นะครับ มีไม้ระแนงนะครับ ติดด้วยนะครับ ใบไม้เทียมนะ แล้วก็ตรงนี้ห้องนี้เปิดไม่ได้ ตรงนี้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุนะ เดี๋ยวมาส่องตรงนี้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ท่านเจ้าของบ้านลองเปิดให้ดู เปิดได้นะครับ อันนี้ท่านเจ้าของบ้านแอบขออนุญาตแอบนิดนึง สวัสดีครับ ได้ครับผมครับ โอเค อ่ะ อันนี้ก็เรียวๆไปเลยนะครับ ก็คือท่านเจ้าของบ้าน <laughs> คือแบบว่าก็เป็น FC นะครับ เมื่อกี้ก็ถ่ายรูปกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถือกล้องโทรศัพท์ตัวเองถ่ายตามอีกกล้องของผมนะครับ ก็ดูน่ารักดีนะ ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับท่านเจ้าของบ้านหลังนี้เนาะ ถ้ายังไงดูคลิปนี้แล้วก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ถูกใจก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการเป็นลูกค้ากัน แล้วก็เรายินดีรับประกันให้คุณ 1 ปีเต็มนะครับ ไปก่อนสำหรับวันนี้ และพบกันในตอนต่อไป ห้องครัวหลังนี้นะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ